เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีสูตรฟักทองทอดมาฝากค่ะเนื้อฟักทองหวานๆแป้งทอดกรอบๆขายคู่กับกล้วยทอดแล้วก็เผือกทอดเมนูนี้ขายดีมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะวันนี้ก็จะใช้ฟักทองพันธุ์ไทยนะคะเลือกลูกที่เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ค่ะการเลือกก็เลือกลูกที่หนักๆหน่อยนะคะเพราะว่าเนื้อฟักทองจะเยอะค่ะพันธุ์นี้ก็จะนิยมมาทำสังขยาฟักทองลูกเล็กๆนั่นแหละค่ะลูกขนาดนี้น้ำหนักก็ประมาณเจ็ดขีดค่ะเนื้อกำลังสวยเลยนะคะพอเราซื้อฟักทองมาก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ บางทีก็อาจจะมีเศษดินหลงเหลืออยู่นะคะเพราะว่าฟักทองเขาโตมากับดินค่ะก็ขัดผิวฟักทองออกให้สะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ ก่อนจะปอกเปลือกก็เฉือนขั้วออกก่อนค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะสังเกตว่าถ้าลูกไหนหนักๆนะคะเนื้อฟักทองก็จะเยอะๆแบบนี้ค่ะเวลานำไปทอดก็จะมีเนื้อเยอะเวลาเคี้ยวก็จะมีรสหวานนะคะ จากนั้นก็จะมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงค่ะ แล้วก็กวานเอาเม็ดฟักทองออกค่ะ ไส้ฟักทองที่เป็นนิ่มๆเนี่ยค่ะก็กวานออกให้หมดเลยนะคะเวลาไปทอดจะได้ไม่เละค่ะ แล้วก็มาปอกเปลือกค่ะไม่ต้องปอกออกหนาเกินไปนะคะเดี๋ยวเนื้อฟักทองจะหมดซะก่อนค่ะ วิธีหั่นฟักทองนะคะก็จิ้มปลายมีดลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะจะหั่นทีละครึ่งก่อนนะคะเนื้อฟักทองจะได้ไม่ขาดหรือว่าจะได้ไม่แตกค่ะ เนี่ยค่ะจิ้มลงไปตรงกลาง แล้วก็กดมีดลงแบบนี้ค่ะ สำหรับขนาดของชิ้นฟักทองนะคะก็ไม่ต้องให้หนาหรือว่าบางเกินไปค่ะ ก็ให้ชิ้นพอดีพอดีนะคะ ถ้าหากหนาเกินไปก็จะทอดสุกยากค่ะถ้าบางเกินไปเวลาเคี้ยวก็จะไม่เจอเนื้อฟักทองนะคะก็จะเจอแต่แป้งค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมแป้งทอดกันต่อค่ะ วันนี้จะใช้แป้งทอดกล้วยแบบสำเร็จรูปนะคะ แป้งทอดกล้วย สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ กากมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวขูด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต้องแยกกะทิออกแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าหากไม่แยกน้ำกะทิออกเวลาไปทอดแป้งจะไม่กรอบค่ะ น้ำเย็นจัดๆ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ งาขาวใช้แบบที่ยังไม่คั่วนะคะ วันนี้มีแต่แบบคั่วก็เลยต้องเลือกใช้ไปก่อนค่ะ เกลือป่นถ้าหากท่านไหนไม่ชอบรสเค็มก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็น้ำตาล ห้าสิบ กรัมค่ะ ความหวานก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราก็สามารถชิมได้ตอนที่ผสมแป้งค่ะ แล้วนำแป้งลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นแล้วคลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทยอยเติมน้ำเย็นลงไปค่ะ เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายหรือว่าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ก็จะได้ความข้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมงาขาวลงไปค่ะ ถ้ามีงาดำก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตามด้วยกากมะพร้าวแล้วคนให้เข้ากันค่ะ กากมะพร้าวก็จะใช้ได้ทั้งแบบขูดขาวหรือว่าแบบมีเปลือกก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมคั้นน้ำกะทิออกด้วยค่ะ เดี๋ยวแป้งจะไม่กรอบนะคะ เนี่ยค่ะ พอเติมกากมะพร้าวลงไปความข้นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แป้งขนาดนี้ก็กำลังติดเนื้อฟักทองได้ดีเลยค่ะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ จะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มมีจุดเดือดสูงเวลาทอดขนมหรือว่าทอดแป้งต่างๆ แป้งจะได้มีความกรอบค่ะ เช็คดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังก็นำไม้เสียบลูกชิ้นจุ่มลงไปในน้ำมันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดฟองอากาศแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมฟักทองลงไปทอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อแป้งก็ติดฟักทองกำลังดีเลยนะคะ จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงในการทอดค่ะ ถ้าหากใช้ไฟอ่อนเกินไปแป้งก็จะอมน้ำมันนะคะ หรือว่าถ้าหากใช้ไฟแรงเกินไปแป้งก็จะไหม้ก่อนที่ฟักทองจะสุกค่ะ พอนำฟักทองลงไปทอดสักพักหนึ่งก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้ามีฟักทองติดกันก็อย่าลืมคลี่ออกด้วยนะคะ กลับด้านด้วยค่ะ สีฟักทองจะได้สุกเสมอกันนะคะ พอแป้งสุกหรือว่าสีเข้มขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักออกจากกระทะเลยค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ แป้งกรอบๆสีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ แป้งกรอบๆเนื้อฟักทองก็นุ่มมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบนอกนุ่มในรสชาติก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เศษแป้งนี่ก็เคี้ยวเพลินมากๆเลยนะคะ รสชาติก็กำลังดีเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับฟักทองทอดอร่อยๆกรอบๆสีสวยๆค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูสร้างอาชีพได้อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ขายดีทุกๆร้านแล้วก็ทุกๆตลาดนัดเลยนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ